เสร็จแล้วภาพสวยไหม ดูสิ
ตอนวันนี้มาวาดรูประบายสีกั
เป็นไงน่าอยู่ไหมบ้านหลังนี้
ใช่สนุกมากๆ
นมากมีแฟมิลี่เย้
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้อยู่กับช่อง มากมีแฟมิลี่นะคะ
มากมีแฟมิลี่
วันนี้นะคะเราจะมาวาดรูปกันนะคะ แล้วใครจะวาดสวยกว่ากันงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มา
ตอนนี้ของพ่อวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูสิมีบ้าน บ้านหลังนี้ก็จะมีวัวด้วย วัวหรือควายเนี่ย มีไก่ มีของแม่น้ำภูเขา ส่วนของ Tammy ล่ะขายของพ่อไหม โอ้ Tammy บ้านสองหลังเลย ดวงอาทิตย์ด้วยดูสิ มีน้ำมาทำไมดวงอาทิตย์มีสองดวง
อันนี้ก็จะเป็นดวงอาทิตย์บ้าน
ที่บ้านเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลงสีกันเลยนะ เสร็จแล้วภาพวาดของพ่อเป็นไงสวยไหม
สวย
ดูสิอันนี้
และภาพของหนูล่ะ
เป็นบ้านนี่อยู่ติดกับลำธารน้ำเลย เลี้ยงควายไว้หนึ่งตัว เลี้ยงไก่สองตัว มีเป็ดด้วย ดูสิ
หนู ของหนูก็จะคือมีไก่สองตัว
มาดูของ Tammy บ้าง นี่มีคำว่าหนูรักพ่อด้วย แต่มีบ้านสองหลัง หลังนี้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่ติดกับริมธารน้ำ มีอะไรอีก
อันนี้ ก็คือ น้ำคลองอันนี้ก็คือสระน้ำ
เหรอ อ๋อ โอเค สวยมากเลย ดูสิ นี่
มีสายลุงด้วย
โอเค ภาพสองคนพ่อลูก นี่สวยงามมากเลย ดูสิ โอเค Tammy ชูผลงานหน่อย นี่นะครับ ผลงานของน้อง Tammy เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามมากเลย Tammy present หน่อยได้ไหมว่าภาพนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ จะมีบ้านสองหลังนะคะ ติดกับน้ำคลอง ก็จะมีพระอาทิตย์ จะมีก้อนเมฆสายรุ้ง มีสระน้ำค่ะ บ้านมีบ้านสองหลังนะคะ แล้วหนูก็จะเลี้ยงไก่เป็นแบบสองไก่นะคะ
สองตัวค่ะ
สองตัว
ค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเราบอกลาท่านผู้ชมไปก่อน
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง มากมี Family ด้วยนะคะ นั้นกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นั้น สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และฝากชมคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ